มาเนาะละแม่นกับ
สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสนะคะ
ขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดเนาะให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุกความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนาะละแม่นทินนี้กกตูมดงหลวงนันทานบุกดาหารเนาะละแม่นเมืองนี้ มีแท้ตั้งแต่สิ่งดีเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลองแต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดังหมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทานมีความสุขนอละแม่นทุกทานเงินล้านนั่นละแม่นล้นติ่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินละรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ
ก็อันนี้ก็เป็นทีมของผู้ชายนะคะ
รอดไหมเนี่ย
จะไปรับเงินก่อนนะ <laughs> จะไปรับเงินก่อนนะคะ
โอ้ยไม่ได้ มือยังไม่ไปเลยเอวจะไปตามไม่ได้
รับก่อน
อันทางนู้นลำนะคะ
อันนี้ป้าคำใส
แต่ทางนี้รับตังค์แล้วก็มาแบ่งมรดก
ค่ะ พ่อฟื้นล่ะ
แม่
เอาแทนพ่อฟื้นได้ไหม
พี่รัฐรับไหม
ไหม
ได้ค่ะได้
เออ เดี๋ยวจะไปให้
ฟื้นนะคะ
อันนี้พ่อฟื้นนะคะ พ่อฟื้น จ้า ไหนแล้ว
เอาจาก
ไปทางไหนแล้ว
อยู่กันสามคน
เอาพ่อฟื้น ค่าตัวเจ้า
โอ้คือให้หลายแท้ลำดับเรือ
นี่
เงินก้อนแรกนะครับเงินก้อนแรกในการรำนะครับพี่อ๋อนะ เงินก้อนแรกนะครับไอ้
ของพ่อฟื้นก็เอาไปให้พ่อฟื้นแล้วนะนูน
บอก FC นะครับถ้ามีอีกเอาอีกนะ
ขอถ่ายรูปหน้า
เอา
ขอถ่ายรูปหน้าปกหน่อย
นี่ พี่รัฐบอกเอาไปเลย300โอ้โหเต็มที่ครับ
แม่มาต่อยก็ไม่ได้เอาเด้อแม่สร้างภาพเฉยๆให้พ่อมาต่อยแล้ว
เหรอ หัวกินเบอร์เดียว
เอาพ่อฟื้น โชว์ให้เขาดูหน่อย
แล้วก็ สไปซ์ขวดเล็ก
เขาบอกว่าโชว์300น่ะโชว์เหมือนนะอ
โอ้อยู่ไส
เอานี่
เหลืออีกน้องเฟิร์นรอบเดียว
บี นี่ครับ300ครั้งแรกนะคะ
โอ้หลายครั้งแล้ว
จ้า <laughs> จ้า
ติดตามทุกคนเลยกดให้แล้วจ้าขอบคุณค่ะคุณชวีเนี่ย
รับเงินเหรอคะ โอ้โห สวยแท้ฮันดี้รับเงินนะ สวยมากเลย
ขอมีโชคมีลาภนะ
แม่บ้านนะเหลืออีกหนึ่งคนค่ะ เหลืออีกหนึ่งคน
<laughs> เออบ่าวหอมสุดท้าย
แม่บ้าหอมจ้า
บ่าวหอมมารับเงินโชว์หน่อยค่ะ เออ โอ้ยอยากอายเห็นหยังข่อยเห็นอยากได้คลิปเจ้า สวัสดีค่ะ
คุณเมียโอ้
โอ้
ไหวเมียละวันนี้
โอ้ยเบิ้งได้ โอ้ย3 ล้านเลยได้3 ล้านนะคะ
เซสังยาง
ท้องฟ้าก็สวยสวยนะคะ ปู่เราก็สวยค่ะ ท้องฟ้าเป็นสีอะไรนะนี่ สีม่วงนะคะ ท้องฟ้าเราเป็นสีม่วงค่ะ ท้องฟ้าออกสีม่วง ปู่เราก็ยิ้มสวยเลยค่ะ ภูหลวงเราก็สวยสวยนะคะ
ไปเมื่อวานนะคะจะไปบ่อย
อันนี้ใช่อยู่บ่นี่ ยกไปเลย
เอาเนี่ย
อันนั้นเทียบานก็ได้เทียเลย
เเอาใส่ลัง
ตัวนี้ไปเลย
ยายจะเก็บของที่ไหน
เดี๋ยวค่อยเอาไปแบ่งกันเนาะ
อันนี้ใหม่
น้ำแดง
อันนี้น่ะ น้ำแดงน่ะเอาเข้าไปเลย เอาเข้าไปนู่น
วางตรงนี้แหละวางตรงนี้แหละเสือไม่ต้องเอาเข้าไปหรอก
นี่ตรงนี้แหละ
เออวางตรงนี้ก็เอาไป
ตรงนี้แหละ
น้ำด้วยนี่ เอาวางให้เพิ่น จ้าเอา เออ
ไปเพื่อนเฮาเลยเออไปเพื่อนเฮาไปปันกัน
ค่ะ
พี่พ่อจะขึ้นไปเทิงคุณบอก <laughs> ขึ้นหอคอยเลย ทำไมแต่งสีเขียวเหนียวซับแท้
สีเขียวเหนียวซับ
จ้า อันนั้นก็เขาก็ขึ้นไลฟ์สดนะคะ นู่นค่ะ บ้านต้นฮักนะคะเนี่ย บ้านต้นฮัก คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้ป้าคำใสหน่อยนะคะ ขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ คลิปหน้า